สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุยเรื่องของหลวงพ่ออลงกตอีกครั้งหนึ่งครับวัดพระบาทน้ำพุครับนะอันนี้เกี่ยวกับกรณีศิษย์เก่าดีเด่นหรือว่านักเรียนเก่าดีเด่นแห่งเทพศิรินทร์นะครับ คือมันมีเหตุการณ์โป๊แตกนะครับเพราะว่า ทางสมาคมนักเรียนเก่าเทพศิรินทร์นะครับนะ สมาคมนักเรียนเก่าเทพศิรินทร์เนี่ยซึ่งเขาก็น่าจะใช้คำว่าเชื่อใจ เชื่อใจวางใจมาโดยตลอดว่า ข้อมูลประวัติหลักฐานต่างๆนะครับของหลวงพ่ออลงกตอดีตเจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุนั้นเป็นเรื่องจริงเป็นความจริงคือคือไม่ได้เฉลียวใจแม้แต่น้อยว่ามันจะ เป็นเรื่องเสกสรรปั้นแต่งขึ้นมานะครับนะก็เห็นว่าท่านท่านทำคุณงามความดีนะครับนะ ทำสาธารณประโยชน์นะครับการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคเอดส์ระยะสุดท้ายอะไรพวกนี้นะครับก็เลยได้ เชิดชูเกียรตินะยกย่องให้เป็นนักเรียนเก่าดีเด่นนะครับแล้วก็มีรูปติดอยู่ที่ หอเขาเรียกอะไรอ่ะ หอหอเพชรเทพศิรินทร์เนี่ยหอเพชรเกียรติยศเทพศิรินทร์อะไรประมาณนี้นะครับนะก็คือเชิดชูเกียรติว่าเป็นเป็นนักเรียนเก่าดีเด่นศิษย์เก่าดีเด่นแห่งเทพศิรินทร์นะ อืมแต่ทีนี้พอความปรากฏว่า สุดท้ายแล้วท่าน ท่าน เอ่อ มุสานะเอ่อ ให้ข้อมูลเท็จอะนะว่าจบเทพศิรินทร์เนี่ยนะท่านบอกว่าเป็นความพอเกิดอุบัติเหตุความจำเลอะเลือนนะเข้าใจผิดนะ จริงๆก็คือโกหกนั่นแหละนะทาง ทางสมาคมนักเรียนเก่าเขาก็เลยปลดรูปของหลวงพ่ออลงกตซึ่งตอนนั้นก็คือเป็นพระราชาคณะเลยนะ พระราชา วิสุทธิประชานาถนะครับหรือหลวงพ่ออลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยปลดออกปลดรูปออกแล้วแล้วก็แล้วก็เอาเอาข้อมูลทั้งหมดออกแล้วความเป็นศิษย์เก่าดีเด่นนักเรียนเก่าดีเด่นเนี่ยเอาออกแล้วนะครับนี่ นี่คือความความอะไรอะความผิดพลาดคลาดเคลื่อนนะครับที่ดูดิหลอกคนไทยมาทั้งประเทศอะนะครับหลอกได้แม้กระทั่ง เทพศิรินทร์นะครับนะซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนที่ โรงเรียนรัฐบาลที่อยู่ top five อะระดับลำดับนะต้นๆของประเทศอะนะครับนะ ขนาดเทพศิรินทร์ยังหลอกได้นะครับนะนับภาษาอะไรกับชาวบ้านทั่วๆไปครับนี่คือเรื่องราวด้าน วุฒิการศึกษาของท่านนะครับซึ่ง ไม่เรียกว่าเท็จหมดเลยนะครับตั้งแต่ระดับมัธยมไปจบที่แก่นนครนะครับโรงเรียนแก่นนครแล้วทางผอ.ก็ออกมายืนยันว่า ท่านจบที่โรงเรียนแก่นนครนะครับแล้วจะมาจบพร้อมกันที่เทพศิรินทร์ได้ยังไง นะ แล้วก็ระดับปริญญาตรีก็ไม่ได้เรียนจบด้านวิศวกรรมที่เกษตรศาสตร์ระดับปริญญาโทก็ไม่ได้เรียนจบที่ มหาวิทยาลัยนานาชาติออสเตรเลียนะครับทุกอย่างมุสาหมดเลยครับโดยโดยท่านอ้างว่า เกิดจากอุบัติเหตุทำให้ความจำหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดตามกันต่อไปครับเรื่องนี้จะจบยังไง